ด เรื่องที่ท่านถามเรื่องความฝันนิดหนึ่ง คือที่ว่าฝันวันนั้นเมื่อวานวันซืนวันซืน ผมบอกไว้ว่า เหตุให้ฝันมีสาม ที่จริงมันเป็นสี่ตกไปอัน แต่อันที่ตกที่จริงก็พูดไปแล้วแต่ไม่ไม่ได้ยกขึ้นเป็นหัวข้อ ก็เลยยกให้มันครบก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมไปแล้ว คือหนึ่งที่บอกแล้วว่าธาตุกำเริบ ก็หมายความร่างกายมันเกิดวิปริตแปรปรวนอะไรมันก็กระทบ ทำให้ เกิดการทำงานของสมอง เรียกสัญญามาปรุงแต่งสื่อสัญญาเป็นสัญญาณก็ได้ร่างกายไม่ปกติ แล้วก็ อีกที่ว่างอ่ะเช่นว่ามีเรื่องประทับใจ อารมณ์เก่าๆที่เคยประสบมาที่ชื่นชมชอบใจติดใจอะไรเนี่ย แล้วก็เก็บมาฝันเนี่ยก็คือเป็นของเก่า แล้วก็มาฝันในรูปใหม่ จิตก็ปรุงแต่งไปอาจจะต่อจากนั้นก็ได้ต่อจากที่ได้ประสบ ได้เสวยอารมณ์มาแล้ว ก็ปรุงแต่งต่อไปเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับว่าแม้แต่เราอยู่ตามปกตินี่เรามีอารมณ์จิตใจเรามานั่งฝันก็มีใช่ไหม ทีนี้ไม่ฝันตื่นแล้วได้ไปฝันหลับ อ้าวก็แปลว่าสองนั่นนะอารมณ์ที่เคย พบผ่านชื่นชมติดใจฝังใจประทับใจอะไรนี่ แล้วก็สามก็เทวดาสังหรณ์ เอาอันไหนก่อนก็ได้เอาสามเทวดาสังหรณ์ก็ได้ ฉันใช้คำว่าเทวโตปสังหรณะหรือเทวโตปสังหาร เราก็แปลว่าเทวดาสังหรณ์ สังหรณ์ก็แปลเป็นไทยบางทีก็แปลว่าดลใจเทวดาดลใจ หรือถ้าแปลตามศัพท์ก็เทวดาโน้มใจเราไป เทวดาโน้มใจให้เห็นไปอย่างนั้น อันที่หนึ่งก็ถ้ากับเลิกก็ไม่ใช่เป็นของจริงอะไรไม่มีเรื่องอะไร อันที่สองก็อารมณ์ที่ปรุงแต่งไปตามที่ตัวชอบไม่ชอบ อันที่สามเทวดาสังหรณ์ท่านบอกก็จริงบ้างไม่จริงบ้างบางทีเทวดาไม่ชอบใจก็มาแกล้งโน้มจิต โกรธด้วยซ้ำบางทีนะแกล้ง เทวดาแกล้งก็มาให้เห็นอย่างนั้นอย่างนี้ไป ถ้าปรารถนาดีก็ อาจจะให้เห็นของสิ่งที่จะเป็นจริง แล้วการที่สี่ก็บุพนิมิตที่ว่าแล้ว สิ่งที่เป็น สัญญาณบอกล่วงหน้าถ้าเป็นเรื่องไม่ดีก็เรียกว่าลาง ที่ว่าจิตของเรา มีความสามารถในการโยงเหตุปัจจัยอะไรต่างๆเอานะนั่นก็ย้อนไปพูดซะ ถ้าเป็นบุพนิมิตนี่ถือว่าจริง ก็ผ่านไปเรื่องฝัน ที่จริงฝันเนี่ยเติมนิดหนึ่งว่าไม่ได้ฝันในหลับ คือจิตที่ฝันเนี่ยท่านก็ถามกันว่า จิตที่ฝันเนี่ยเป็นจิตที่ยังไง หลับหรือตื่น หรือไม่ใช่หลับไม่ใช่ตื่น ถ้าตื่นก็ไม่ใช่ฝัน และหลับท่านก็บอกไม่ฝัน นี่มันฝัน ระหว่างหลับกับตื่น คือตื่นกับหลับ มัน เหมือนกับมาสลับกันอย่างรวดเร็ว ถ้าใช้ภาษาวิชาการท่านใช้ว่าจิต มันขึ้นจากภวังค์ มาสู่วิถี แล้วก็ย้อนกลับตกภวังค์ แล้วก็ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เรียกว่า ลงมาขึ้นไปลงมาขึ้นไปอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็เลยมีการที่ว่า จับอารมณ์ต่างๆขึ้น เพราะว่าภวังคจิตนี้ไม่มีการ ไม่มีการรับรู้อารมณ์แบบนี้ ก็เลยเป็นจิตที่ว่า อยู่ระหว่างภวังค์กับวิถีสลับกัน ถ้าใช้ภาษาไม่เคร่งครัดก็คล้ายๆหลับหลับตื่นตื่นแบบนี้นะ ก็เป็น จิตที่ทำงานอยู่ในระดับหนึ่ง ที่ถือว่า เป็นการสลับกันระหว่างหลับกับตื่น ถ้าคนหลับสนิทก็แปลไม่ฝัน หลับจริงๆอ่ะหลับจริงๆก็ไม่ฝันก็จะหลับสนิท นี่ก็คือไม่หลับจริง
ทีนี้ก็จะมาเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เมื่อกี้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเรื่องพูดเรื่องความฝันนะครับผมก็นึกคำถามต่อ เอ๊ะ ที่ฝันเพราะ จิตเรา มันหลับหลับตื่นตื่นนะครับก็เลยมีคำถามว่า
ไม่คือไอ้หลับหลับตื่นตื่นนี่เป็นคำที่คล้ายๆมาใช้เพื่อสื่อกับชาวบ้านแต่ที่จริงไม่ใช่อย่างนั้น เป็นแต่เพียงว่ามันไวมากตอนนี้ไม่ไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจกันเราหลับตื่นตื่นแบบนี้มันยังไม่ถือว่าเป็นแบบนั้น คือแค่ว่าไอ้นี่มัน เป็นขั้นหยาบมากไอ้หลับหลับตื่นตื่นนี่ ที่จริงมันยังไม่หลับจริงด้วยซ้ำ ทีนี้ไอ้ที่ว่าฝันเนี่ยก็คือหลับ แล้วก็จิตมันขึ้นมาจากภวังค์ มาขึ้นสู่วิถีได้นิดหนึ่งแล้วมันก็กลับลงไปภวังค์อีกตอนนี้มันขั้นที่ว่า เหมือนกับว่า ตอนที่หลับไปแล้ว แล้วก็เกิดมีการที่ว่า จิตกระเพื่อมขึ้นมา จะเรียกว่ากระเพื่อมก็น่าจะดีพอสมควร แล้วก็มันก็เลยมีอาการที่ว่าจิตมันขึ้นมาจากภวังค์ ก็เรียกว่ายังไม่ถึงการใช้ศัพท์ว่าตื่นนี่ยังไม่เหมาะที่จะใช้ คืออยู่ในขั้นที่ว่า หลับ แล้วก็ จิตเนี่ยไม่อยู่ในความหลับ ต่อเนื่องไป มีการขึ้นมาสู่เขาเรียกว่าวิถี จะมารับรู้ แล้วก็กลับลงไปภวังค์อีก ก็ยังไม่ตื่นจริงถ้าหลับหลับตื่นตื่นก็เป็นพิธีพูดคล้ายๆว่าให้เทียบว่าคล้ายๆหลับหลับตื่นตื่นแต่ไม่ใช่ ถ้าหลับหลับตื่นตื่นนี่ที่จริงมันจะเป็นแบบยังไม่หลับมากกว่า พอจะได้นะ
ครับครับทีนี้ที่ที่จะถามก็คือว่า
ฮะ ฮะ
อย่างกายคนเราเนี่ย
ฮะ
ยังมีเวลาเหนื่อย
ฮะ
ก็เลยอยากจะถามว่าจิต มีเหนื่อย มีเมื่อยหรือจิตมีล้าไหมครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นความสงสัยนะฮะก็เลยอยากจะเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า พักผ่อน
อ้าวก็ก็จิตล้าจิตเหนื่อยก็คืออาการของจิต แม้แต่ภาษาไทยเรายังพูดกันน่ะแต่มันเป็นเพียงอาการความรู้สึกนั่นเองเป็นความรู้สึกที่เราเรียกภาษาไทยว่าอารมณ์จะบอกวันนี้เหนื่อยใจ เคยได้ยินไหม ลาเหนื่อยใจเนี่ยแต่ที่จริงมันก็คืออาการของจิตที่มันไม่มีกำลัง อย่างคนที่ถูกนิวรณ์ ถีนมิทธะ จิตหดหู่จิตท้อแท้ จิตซึม ก็คือจิตไม่มีกำลัง จิตไม่ผ่องใสไม่ปลอดโปร่ง อย่างเงี้ย ก็เหมือนกับจิตล้า ก็คือไม่มีกำลังก็หดหู่ไงหดหู่ท้อแท้เนี่ยถีนมิทธะเนี่ย เหงาซึม เนี่ยเหงา เนี่ยว้าเหว จิตพวกนี้เป็นจิตที่ไม่มีกำลัง หงอย เหงา ว้าเหว หดหู่ ซึม ท้อแท้ ห่อเหี่ยวอย่างนี้ นิวรณ์ทั้งนั้นเป็นจิตที่เป็นอกุศล นะคือจิตไม่มีกำลัง ถ้าเทียบกายก็เป็นการเทียบเท่านั้น คือมันไม่ใช่ว่าเหนื่อยแบบกายแต่ว่ามันไม่มีกำลัง อย่างคนท้อแท้เนี่ย มันไม่มีกำลังมันพลอยให้กายที่มีกำลังเหมือนไม่มีกำลังไปด้วยแม้แต่กายมีกำลังพอจิตมันห่อเหี่ยวท้อแท้เนี่ย เป็นนักกีฬาเป็นนักมวยเก่งยังหมดแรงเลยจริงไหม เพราะนั้นแม้แต่มีกำลังกายยังหมดเลย จิตท้อห่อเหี่ยวหมดแรงเนี่ยยิ่งกายหมดแรงเนี่ยผมเคยเล่าไง นักกีฬาแสนจะแข็งแรงนะ ไปสอบอะไรไว้ ไปดูวันประกาศผลสอบดูรายชื่อสมัยก่อนเขาประกาศ ไม่เห็นชื่อตัวเองตกแน่เข่าอ่อนเลย ทรงตัวยังแทบไม่อยู่เลย เชื่อไหม เป็นไปได้ไหมฮะ เพราะเขาหวังมากใช่ไหม หมดแรงเลยครับเดินยังจะไม่ได้แล้ว ยืนก็จะไม่อยู่แล้วอะไรแข็งแรงยังกับอะไรใช่ไหมนักกีฬานี่แหละครับ ใจหมดแรงนี่มันยิ่งกับกายหมดแรงอีกมันพากายหมดเลย ฉะนั้นได้อย่างเปรียบเทียบ เปรียบเทียบแต่ว่ามันมี ความหมายมีอิทธิพลมาก พอเห็นนะ จิตล้าเนี่ยจะเป็นได้มากแม้แต่ศัพท์ทางกายทางใจบางทีท่านจึงใช้มาประสานหรือว่าใช้เทียบกันเอา เช่นอย่างว่า ร่างกายเดิน หลายชั่วโมงแล้วก็มันเมื่อยล้าเนี่ยคำว่าเมื่อยล้าเนี่ยท่านใช้คำว่าสันตะเหมือนกันนะ ร่างกายมัน ล้า หมดแรงหมดกำลัง ระงับลงไป กลายไปว่า ไอ้สงบทางใจที่ดีกลายมาใช้กายกลายเป็นว่ากายนี่หมดแรงไปเลย ก็เป็นเรื่องของการใช้แบบเปรียบเทียบเท่านั้นแต่เอาเป็นว่าจิตใจเนี่ย มันเป็นเรื่องของอยู่ที่คุณสมบัติที่ประกอบ ก็คือเจตสิก ถ้าเจตสิกที่ไม่ดีก็คือพวกอกุศลเข้ามาแล้ว ก็จะทำให้ มีลักษณะอาการต่างๆบางทีก็รุนแรงไปเลยเช่นโกรธเกรี้ยวกราดใช่ไหมนี่ก็แรง แต่ตรงข้ามก็หดหู่ท้อแท้ห่อเหี่ยว หมด หวังเหงาวังเวงหงอยอะไรแต่อะไรซึมอะไรไปเลยเนี่ยก็หมดไปเลยนะ เอาไหมนะ
เพราะว่าเห็นว่าตอนเราตื่นอยู่
อ่า
ตอนพอเราตื่นอยู่เนี่ยจิตก็ทำงาน
อ่า
ตอนเราหลับจิตก็ยังทำงานอยู่อีก
อ่า
ก็เลยมีความสงสัยว่าโอ้โหจิตทำงานตลอดยี่สิบสี่
อ๋อ
เลยว่าเอ๊ะแล้วเขาพักตอนไหนเนี่ยจิต
อ๋อมันไม่ได้เหนื่อยแบบนี้ไม่ได้เหนื่อยแบบกาย มันเหนื่อยคนละแบบมันเหนื่อยโดยที่ว่าไม่ต้อง มีเหตุให้ทำงานมากหรอก จิตทำงานมากมันไม่ได้เหนื่อยแต่ว่ามันอยู่ที่ไอ้ตัวที่เข้ามา ไอ้ตัวคุณสมบัตินั้นทั้งๆที่ ไม่ได้มีอันตรายไม่ได้มีการใช้งานอะไรมากแล้วเกิดภาวะจิตที่หดหู่ห่อเหี่ยวก็หมดแรงเลย นั่นก็เลยเป็นที่ตัวประกอบหรือตัวปรุงนั่นเอง ตัวปรุงแต่งจิต จิตนี้จะปรุงแต่งให้เข้มแข็งมีกำลังก็ได้ปรุงแต่งให้ห่อเหี่ยวหดหู่หมดกำลังก็ได้ ก็อยู่ที่ตัวเนี้ย ตัวประกอบมัน เรียกว่าเจตสิก เอาเป็นว่าผ่านนะได้นะ ทีนี้ก็ อีกอันหนึ่งก็คือท่านอธิปัญโยถามไว้เหมือนกันนะ ก็เรื่องนี้ที่ท่านพูดว่าอะไรคล้ายๆปรารถนาหรืออธิษฐานหรืออะไรเมื่อวันวันซืนเนี่ยถามไว้เกี่ยวกับเรื่องสวดมนต์เหมือนกัน ว่า
อ๋อรู้สึกท่านตอบแล้วครับขอบพระคุณครับคือผมถามว่าการอธิษฐาน เช่นก่อนนอนนะครับ
อ่า
ที่คฤหัสถ์จะ จะสวดเสร็จแล้วก็อธิษฐานขอโน่นขอนี่ขอให้สอบไล่ได้
อ่า
มันเป็น วิธีที่ถูกต้องหรือเปล่าใน พุทธศาสนา เพราะว่ารู้สึกจะไม่ถูกต้อง คือท่านก็ตอบแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสวดมนต์เนี่ย
ครับ
คือการคุ้มครองขอให้ป้องกัน ให้สุขสวัสดิ์ ให้มั่นคงปลอดภัย
ครับ
ก็แค่นี้
อันนี้อันนี้อันนี้ความหมายทั่วไปเป็นหลัก
ครับ
ทีนี้ที่ท่านถามนี่ยังมีแง่อธิบายต่อ
อ๋อเหรอครับ
ครับครับอันนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกันอย่าเพิ่งไปรีบปฏิเสธ คือมันเป็นเรื่องเหตุปัจจัยในธรรมชาติเรื่องธรรมชาตินี่ลึกซึ้งนะซับซ้อนมาก คือคนไทยแล้วเนี่ย ใช้คำทางพระเนี่ยเพี้ยนไปเยอะ แทบทุกศัพท์ <laughs> ว่ากันเถอะนะ และคำหนึ่งที่เพี้ยนมากก็คือคำว่าอธิษฐาน เลยพูดบ่อยเรื่องนี้พูดบ่อยบอกว่า คนไทยอธิษฐานเพื่อจะได้ แต่ของพระนี่อธิษฐานเพื่อจะทำเคยได้ยินไหมฮะ คือของเดิมเนี่ยคำว่าอธิษฐานเนี่ย แปลว่าตั้งมั่น หรือ เด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวนั่นเองคือหมายความว่าเราอธิษฐานใจก็คือตั้งใจเด็ดเดี่ยว การตั้งใจเด็ดเดี่ยวก็คือต้องมีจุดหมาย ว่าเรามุ่งสู่จุดหมายนั้นเนี่ย เราก็ตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าฉันจะทำการให้สำเร็จบรรลุจุดหมายนั้นให้ได้อย่างนี้เรียกว่าอธิษฐาน เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เราเรียกอธิษฐานพระทัยไงพระองค์มุ่งโพธิญาณ และพระองค์ก็ทรงทราบอยู่แล้วพระองค์จะต้องทำอะไรบ้าง พระองค์อธิษฐานพระทัยว่าเราจะ ต้องบรรลุ โพธิญาณให้ได้ ถ้าไม่บรรลุจะไม่ลุกจากที่อะไรอย่างนี้นะนี่นี่คือตั้งใจเด็ดเดี่ยว แต่ตั้งใจเพื่อจะทำนะ <laughs> ไม่ใช่ตั้งใจว่าให้ใครมาบันดาลให้ ตั้งใจเพื่อจะทำ นี่หลักเนี่ยสำคัญมากอธิษฐานนี่เป็นคุณธรรมสำคัญเลยนะ เพราะถ้าคนทำอะไรโดยไม่มีจุดหมาย ชัดเจน และจิตใจไม่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่เนี่ย มันก็ทำให้ทำการเหยาะแยะ อย่างน้อยก็ไม่มีกำลัง นี่การอธิษฐานนี่หนึ่งเกิดพลังสองเกิดจุดหมาย ที่ชัดเจน เพราะมันมุ่งไปเลยว่าจุดหมายอะไรจะทำให้สำเร็จ สามเกิดทิศทางไปที่แน่นอนชัดเจน นั้นอธิษฐานเนี่ยจึงเป็นคุณธรรมสำคัญถึงกับเป็นบารมีของพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ต้องบำเพ็ญบารมีข้อหนึ่งก็คืออธิษฐาน ตั้งใจเด็ดเดี่ยว คนที่ไม่มีความมุ่งมั่นทำอะไรไม่จริงจังเหยาะแยะเนี่ยสำเร็จอะไรยาก เพราะนั้นต้องมีอธิษฐาน ทีนี้อธิษฐานเดิมก็แปลว่าตั้งใจเด็ดเดี่ยวเมื่อจะทำการอะไรเนี่ย ก็ต้อง กำหนดกับตัวเองว่าจุดหมายของเราคืออะไร และจะต้องทำให้สำเร็จบรรลุจุดหมายนั้นให้ได้ ต่อไปนั้นกำลังมันจะมาด้วย และมันจะกันเรื่องที่ ลุงรังหรือเรื่อง เกะกะแม้แต่เรื่องปลีกย่อยออกไป มันจะจับเฉพาะไอ้ตัวสำคัญเลยมุ่งไปเลยนะเนี่ยสำคัญมากอันเนี้ย ไม่ฉะนั้นคนเนี่ยมันมีอารมณ์มีอะไรต่ออะไรเข้ามาวุ่นวายมาก แม้แต่คนค้าขายเนี่ยแค่อธิษฐานง่ายๆไม่ต้องอธิษฐานมากใจมุ่งสู่จุดหมาย อย่างคน สมัยก่อน คนจีนมาค้าขายไปตามวัดขายไอศครีมนะผมเคยเห็นเด็กๆเด็กๆมันก็มาซื้อชอบไอศครีม แล้วก็ชอบล้อชอบด่าอะไรต่ออะไร คนขายแกก็อายุมากแล้วนะเด็กมันก็ไม่เคารพมันก็ล้อเล่นมันก็เรียกไอ้บังด่างดด่างี้เนี่ยล้อก็ แกก็ไม่ถือสา แกก็ขายของแกไป นี่คือจิตที่มันมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวต่อจุดหมาย ก็ไม่ถือสาไม่ไปยุ่งไม่ไปวุ่นวายกับเรื่องปลีกย่อย เรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่เอาด้วย นี่คนสมัยปัจจุบันเนี่ยจำนวนมากไม่มีอธิษฐาน จะทำอะไรสักอย่างพอมีเรื่อง โน้นเรื่องนี้เข้ามาก็ใจออกไปอยู่กับไอ้เรื่องที่มันเข้ามาในระหว่างจะเรียกว่าอะไรเรื่องสเปะสปะเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องอ่ะมากระตุ้นมาล่อมาเร้ามายั่วอะไร นะแม้แต่คนมายั่วก็ออกนอกจุดหมายไปแล้วไปทะเลาะกับเขาซะนี่ เหมือนอย่างกับคนขายไอศครีมน่ะถ้าแกโกรธแกไปทะเลาะกับเด็กซะแกก็ขายไม่ได้ใช่ไหมแกไม่คำนึงละจุดหมายแกคือขายได้กันแล้วกันใครจะด่าจะว่าแกไม่เอาเท่านั้น นี่คือฤทธิ์ของอธิษฐานใช่ไหมใจมันมุ่งเป้าหมายแล้วมันไม่เอาละ มันจับทิศทางได้ถูกต้องแล้วมันจับจุดได้อยู่กับเรื่องนั้นเลยแล้วใจมันไม่ออกไม่เขว เลยไอ้สิ่งที่มายั่วเย้าล่อเราก็หมดความหมาย มา รบกวนไม่ได้สิ่งที่รบกวนในระหว่างทำไม่สำเร็จเนี่ย แกก็ขายของแกไปได้สำเร็จไม่ถือสาเนี่ยคนเราทำงานก็ต้องมีอันนี้ อธิษฐานแล้วใจมันจะมุ่งไปแล้วสมาธิก็มาได้ด้วย เนี่ยแล้วก็สำเร็จบรรลุจุดหมายเอาละครับทีนี้นี่เป็นอธิษฐานที่แท้ก็คือตั้งใจเด็ดเดี่ยว ที่จะทำการให้สำเร็จบรรลุจุดหมายให้จงได้ เพราะนั้นในทางธรรมะก็มุ่งที่นี่ ทีนี้มาในเมืองไทยเนี่ย ความหมายมันก็ค่อยๆเพี้ยนไป จะกินเวลานานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบกว่าจะเพี้ยนมาอย่างที่ปัจจุบัน มันก็ยังตรงอยู่อันหนึ่งก็คือยังมีจุดหมายใช่ไหม เอออธิษฐานก็มีจุดหมายเอาใช่ แต่ว่าจะให้บรรลุจุดหมายนั้นนะทำไงไอ้ตอนนี้แทนที่ว่าฉันมุ่งจุดหมายเนี้ยแล้วฉันจะทำให้สำเร็จ มันกลายเป็นว่า ฉันต้องการอันเนี้ยเป็นจุดหมาย ก็ขอให้ฉันได้ขอให้ท่านมาช่วยทำให้ มันเขวไปตอนเนี้ยนะเขวไปตอนนี้เขวไปตอนที่มาขอให้ท่านทำให้และวงเล็บฉันจะได้ไม่ต้องทำ ฉันจะได้นอนสบายก็ฉันก็เลย รอคอย รออย่างเดียวนอนเลยก็ขี้เกียจใช่ไหมฮะ นั่นเนี่ยคนไทยมาเสียตรงนี้อธิษฐานเพื่อจะได้จะเอาเลยกลายเป็นคนขี้เกียจขี้คลานไปเลย หมดเลย เสียเลยใช่ไหม แต่ทีนี้ที่มันยังได้อยู่ก็คือนี่สิครับที่ว่าอธิษฐาน ตอนสวดมนต์แล้วจบแล้วอธิษฐานไม่ผิด ก็คือ เราดำเนินชีวิตก็ตาม เราจะศึกษาเล่าเรียนก็ตามมันต้องมั่นมุ่งต่อจุดหมาย การที่ให้อธิษฐานหลังสวดมนต์นี่ก็คือให้จิตเนี่ย มันแน่วไปสู่จุดหมายนั้น ตอนนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะให้จิตเนี่ย มันบอกกับตัวเองว่าจุดหมายของเราคืออันนี้ ถ้าเด็กอธิษฐานจิตเกี่ยวกับเรื่องการเล่าเรียน ช่วยแกเองเลยให้จิตแกเนี่ยไม่ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องราวอื่นๆแล้วมันจะช่วยดึงรั้งได้ด้วย เพราะอธิษฐานเนี่ยมัน ทำให้จิตเนี่ย ระลึกถึงสิ่งนี้ได้บ่อยขึ้นด้วย เพราะมันตั้งให้ชัดขึ้นในจิตใจใช่ไหม จุดหมายเนี่ยมันชัดมาก เมื่อมันชัดมันเด่นเนี่ยมันจะปรากฏในใจได้บ่อยขึ้นโอกาสที่จะผุดขึ้นมาในความคิดเนี่ยมาก แล้วมันก็คอยเตือนสิครับ จะเขวออกไปเรื่องอื่นมันมาบอกอะ อย่าไป <laughs> ว่างั้นนะ เป้าหมายอยู่เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไร้ความหมายสำคัญทีเดียว ให้เด็กอธิษฐาน แต่ว่าจะใช้คำยังไงเนี่ย แม้แต่อธิษฐานว่าให้สอบได้ ส่วนที่ว่าจะขอให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยมาช่วยนั้น คือสำหรับเด็กเนี่ยอย่าไปถือสาแกมากก็ได้ได้ในแง่ที่ว่ามาเป็นเครื่อง ช่วยให้มั่นใจ คล้ายๆแกอบอุ่นใจว่าพระอยู่กับเราแต่ว่าอย่าให้ไปทำลายการกระทำ เท่านั้นแหละครับ ให้มันหนุนการกระทำของเด็ก ตราบใดที่การอธิษฐานนั้นยังหนุนการกระทำเหตุปัจจัยเพื่อจุดหมายไม่เสียเลย ให้มันมั่นขึ้นเพราะนั้นจับจุดนี้ให้ได้นะ เพราะนั้นอย่าไปดูถูกเขาแม้แต่อธิษฐานเพื่อจะได้จะเอาแต่ว่าถ้ามันมีตัวต่อ เป็นเหตุปัจจัยที่ให้มันหนุนการกระทำก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ที่น่ากลัวมากก็คืออธิษฐานเพื่อจะได้โดยให้ท่านบันดาลให้ตัวเองไม่ต้องทำถ้าอย่างนี้จบ จับจุดได้แล้วนะนะเพราะนั้นอธิษฐานยังดีอยู่ จิตเด็กจะมุ่งเป้าหมาย ก็ดีแล้วครับแปลว่าจบสวดมนต์และอธิษฐาน แล้วเราจะสามารถยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดได้อ้าวก่อนอธิษฐานเรามาตกลงกันก่อนว่างั้น เอาอธิษฐานอะไรดีนะนี่ก็ เด็กๆลูกๆก็มาเลือกกัน เราก็จะได้รู้ว่าแกต้องการอะไร <laughs> ใช่ไหม แล้วก็มาตกลงกันว่าเออเรานะตกลงอธิษฐานเอาอันนี้ คนนี้อธิษฐานมุ่งไปที่นี่ที่นี่ ก็คืออธิษฐานเพื่อบรรลุจุดหมายนั้น และเราก็พยายามโยงไปสู่การกระทำ พอแกอธิษฐานเพื่อจุดหมายนั้นนะให้แกต้องการแม้แต่แกยังคลุมเครืออยู่คล้ายๆอยากจะได้เนี่ยแต่เราโยงมาหาการกระทำให้แกตั้งใจทำจริงๆจังๆมากขึ้นใจแกอยู่กับเรื่องนี้ แค่ว่าอธิษฐานจะได้เนี่ยใจมันก็มาอยู่กับเรื่องนี้บ่อยขึ้นแล้วใช่ไหม นั้นคนที่อธิษฐานเพื่อจะได้เนี่ยไม่ใช่ไร้ผล มันเป็นไปตามหลักเหตุปัจจัยในธรรมชาติ ก็คือเมื่อเขาอธิษฐานเนี่ยจิตของเขาก็จะอยู่กับเรื่องนั้น เมื่อจิตเขาอยู่กับเรื่องนั้นมากเนี่ยไอ้คนมันจิตมันอยู่กับเรื่องนั้นมันก็เอาเรื่องนั้นมาก โดยแม้แต่ไม่รู้ตัว จริงไหม อธิษฐานเพื่อจะได้โดยที่ไม่มีความชัดเจนในเรื่องการปฏิบัติธรรมเลย แต่เพราะการอธิษฐานเพื่อจะได้เนี่ยมันได้ผลก็คือตามหลักเหตุปัจจัยในธรรมชาติมันทำให้จิตของเขามาอยู่กับเรื่องนั้น เพราะจิตมันใฝ่จะเอาเรื่องนั้นใช่ไหม ความเอาใจใส่ความขนขวายอะไรต่ออะไรมันก็มาเรื่อยมันก็นำไปสู่ความสำเร็จสิครับ เหมือนอย่างกับคนที่ปรารถนาแม้แต่จะเกิดเป็นหญิงเป็นชายเนี่ย หลักในพระไตรปิฎกก็อยู่ที่จิตใฝ่นี่แหละตัวสำคัญเลยจิตใฝ่อย่างไรมันโน้มไปอย่างนั้นจริงไม่จริงอันนี้มันธรรมชาติ เมื่อจิตเราใฝ่อย่างนี้มันก็โน้มไปอย่างนั้น มันก็สนใจจะเอาจะทำจะรับรู้ในเรื่องเหล่านั้น เรื่องที่มันเข้ากับความปรารถนาของเราจริงไหม มันก็เลยเป็นไปเองโดยเหตุปัจจัย ฉะนั้นแม้แต่อธิษฐานเพื่อจะได้เนี่ยไม่ถึงกับเหลวไหล แต่เราไม่สนับสนุนเพราะว่า มันเกิดโทษขึ้นมาในเมื่อเขากลายไปว่า หวังให้ท่านดลบันดาล ตอนนี้แหละครับขี้เกียจนอนรออะไรต่ออะไรหมดเลยหลักกรรมไม่มาเสียหมดเลย นั้นแยกให้ได้กันละกันเป็นว่าจับได้แน่นะเอาแล้วครับ ฉะนั้นสำหรับเด็กนี่ยังค่อยๆตะล่อม อย่าไปรีบด่วน ไปค้านไปอะไรต่ออะไรบางทีแกรับไม่ไหว เออที่จริงเมื่อกี้พูดเพิ่มนิดก็ดีนะเลย เอาเพิ่มได้นะ
ได้ครับท่านครับ
คืออธิษฐานเพื่อจะได้เนี่ย มันก็ยังใช้ได้อยู่บ้าง แต่มันเป็นอธิษฐานสำหรับใช้กับเด็ก หรือใช้สอนเด็ก เพื่อจะได้นำเขาสูงขึ้นไป ผู้ใหญ่ไม่ควรจะใช้อธิษฐานแบบนี้ <laughs> อธิษฐานเพื่อจะได้ เพราะว่าผู้ใหญ่นี่ก็มีความรู้มีกำลังใจและ ก็ปฏิบัติให้เป็นเหตุเป็นผล แต่เด็กนี่ก็ยังไม่ ก็ยังไม่ค่อยมีความรู้จิตใจก็ยังไม่ได้เข้มแข็งอะไร เขาก็อาศัยสิ่งพื้นๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเด็กจะอธิษฐานเพื่อจะได้ ก็ยอมแกบ้าง แต่ว่าแล้วผู้ใหญ่ก็เป็นกัลยาณมิตร นี่แหละเป็นโอกาส ที่จะได้ค่อยๆช่วยแนะนำแก ก็เป็นจุดเริ่มได้ อธิษฐานเพื่อจะได้ของเด็ก ยอมให้เด็กเป็นจุดเริ่มของเขา แล้วเราก็จะได้แนะนำเข้ามาสู่การอธิษฐานที่ถูกต้องยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่น่าจะต้องมัวมาอธิษฐานแบบนี้ เอาละ
ชั่วโมงครึ่งแล้วครับ
เลอเอากลายไปว่าคุยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เบานะ ไปยาวเหมือนกัน แต่ให้ได้ประโยชน์แล้วกันนะ ไม่อะไรสงสัยนะ อ้าว อย่างนั้นไว้นัดกันใหม่